โอ้ยบ่แม่นเอาเฮ็ดปรุงไว้บ่แม่นเอาเฮ็ดปรุงไว้สิเก็บมาบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> อ้ายพูนดอกบักใหญ่หนึ่งพูน
สองดอกสองดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
นี่นี่นี่มาเอาตัวนี้อีกนี่ นี่มามันนี่กำลังเคลียร์เฮ็ดเคลียร์บ่อนเอามาเก็บ
ใช่ละ
ถ่ายรูปแล้วก็เก็บเอา
พูน
นั่นนั่น ฉลาดหามันก็พอนี่ยังเอาใหม่อยู่ซั่นตัว
โอ้ ดีดี อุ้ย
อืมพูนจักดอกพูนพูนหลายหนึ่งพูน
พูน
อืม นี่จังซั่นขวดบัดนี้บัดนี้ก็ให้เอาสอนขวดในหั่นขวดให้มันทั่วเงาใหม่เด้อน่ะ
นี่เด อืม
เอาสอนเอามือขวดเฮ็ดหยังน่ะแมงบุ้งสิกัด
มา
เอาสอนขวดลงเลิกๆมันจังสิพอมันนั่น
โอ้
อืม อืมมันมีละเออขวดเบิดแล้วบ่มี
อ่า อืม ได้อยู่นาน
อืม
อืม หมานอยู่
ต้มให้หลาเด้อมื้อแลง
อันเด อืม ผักเต็ม
อืม อืม
<laughs> มาหาเห็ดแต่ว่าได้ผักเต็มเลย
อืม
เออ อืมอยู่ป่าอยู่ค่ะอยู่ป่าอยู่ เพิ่นสิว่าเอามาถมเพิ่นสิว่านะมาป่าคักกะดอก
มาเก็บนี่
อุ้ยเห็นอีกแล้วนั่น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 หมานอยู่เด้อค่ะเด้อย่าได้หมานมันได้ของ ย่าหมานขนาดเลย อืมหมาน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  เก็บไปหอนเฮือนแล้วว่าห่วยมันก็เป็นก้อนหินสิวะ
<laughs>
อืม อ่า หมานอยู่หมานอยู่ หาอีกหาอีก โอ้เคลียร์อย่างขนาด
มันคือจังซี่
เนาะจังเห็นเนาะ
โอ้ยบ่เชื่อนี่หาบ่เก่งบ่ได้เด้อ
อืมนี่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 
เก่งบ่ได้เด้อเฮ็ด
นี่ค่ะนี่นี่นี่
หานี่บ่ได้ซ้ำเดี๋ยวบ่ดอก
โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นั่นดีนั่นดี ห่วย ใช่ใช่นี่แสดงว่าอยู่นี่มันเป็นปุ่มมัน เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้เพื่อสิได้แต่ละดอกสำพอมันแพงเนาะ นี่ไง นี่ ได้อยู่ค่ะ เป็นสายนี่ละสายนี่ละ หาอีกก่อน หาอีกหาอีก เป็นสายของมันอยู่ เคลียร์ขนาดโอ้ เด้อค่ะหาเห็ดเด้อ โดนๆจังได้ดอกหนึ่ง ก็มีแห้ง ดีใจหลาย นี่แน่นี่แน่แต่วบ่แมน หมายอิหยังก็บ่ฮู้ โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะไปหาเห็ดต่อกันเด้อ